พ่านตอบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักสำหรับวันนี้มาพบกันเรื่องพระมโหสถต่อไปเรื่องพระมโหสถนี่เนื่องในปัญญาวันนี้ก็จะมาว่ากันทั้งเรื่องการวินิจฉัยเรื่องานโคการเตียอย่าลืมนะในโคการเตีย้ย โคตุนี้ซระโอคอควายลอจุลาในคนคนแลวการกอไก่ระอาลอจุลาแล้วก็เตีย่ <c oughs> <c oughs> ยที่เป็นการใช้เวลาได้เป็นการใช้ปัญญาเรื่องนี้นะทุกเรื่องในเรื่องนี้เกี่ยวกับปัญญาสดๆที่เรียกว่าโ <c oughs> หสดเพราะว่าในคนในคนและในคนและการเป็นคนเตีย้ยผิวดำ ผิวดำเป็นมันมันก็หมึกเขามีพัญญาชื่อว่านางทีคาตาลาวันหนึ่งในโคนละการบอกกับพัญญาว่าจะไปเยี่ยมบิดามารดาให้จัดสเสบียงสําหรับการเดินทางไปการเดินทางเคือไปกินในระหว่างกลางและก็เอาขอนมไปฝากบิดามารดาด้วย นี่แสดงว่าในโครงการนี้เป็นคนเป็นคนมีความกระตัญยูรู้คุณบิดามารดาดีความประพเชจนนี้ก็ควรจะเป็นตัวอย่างเพราะว่าบิดามารดาของเรานะถึงแม้ว่าจะเรี้ยงเรามา,มาเป็นเงินแสนก็จะสร้างร่างกายของเราขึ้นมาได้ให้มันเติบโตต้องใช้จ่ายเงินเป็นเงินแสนเป็นเงินแสนย่าวิชาความรู้อีกก็มาก การที่เอาขนมไปให้นิดหนึ่งของไปให้หน่อยหนึ่งถ้าจะเปรียบกับค่าของคุณค่าที่ท่าน,านเลี้ยงเรามามันก็เทียบไม่ได้แต่ด้ว่าอาศัยกําลังใจที่เรามีความกตัญญูรู้คุณในท่านท่านย่อมดีใจไม่เห็นไม่บทมีความรักของท่านมีความกตัญญูรู้คุณที่อย่างนี้มันเป็นความดีที่เราสร้างกันแบบง่าย จะยังคิดว่าของนิดของหน่อยพ่อแม่้ะมีของดีกว่านี้เยอะยาวไปเลยการคิดอย่างนั้นไม่ถูกเพราะเราไม่ได้ถือว่าของนั้นมีค่ามากแค่น้อยมันมันเป็นการแสดงเึีงน้ำใจของของลูกที่มีความกตัญญูรู้คุกระบิดามัรดาหรือไม่เท่านั้นเมื่อพัญญาจัดเสร็จหัวเมียก็เดินทางไปที่แม่น้ำแห่งหนึ่งมีกระแสน้ำไหล แต่ว่าตื้นฝ่ายผัวเป็นคนเตี้ยเนี่ยนะฝ่ายผัวเป็นคนเตี้ยแล้วก็เป็นคนขี้ขลาดไม่กล้าจะข้ามน้ําไปมีความรู้สึกนึกคิดว่าอนน้าไหลแบบนี้ตัวเราเป็นคนเตี้ยมันอาจจะลึกถ้าจะข้ามไปมันอาจจะจมตายเช่นกนได้ยิงไละยืนปรึกษากันอยู่กับพัญญาที่ริมฝั่งแม่น้ํา มาขนาดนั้นก็มีชายเข็นใจคนหนึ่งเข็นใจนเขาแปลว่าคนจนชื่อว่าในทีฆาปิธิีให้ทีฆาเนี่ยยาวไอ้ปิดทีหลังเปนไปลว่าในในใน,ในทีฆาปิธิเนี่เป็นคนหลังยาวแลวเป็นคนจนเดินเรียบมาตามชายฝั่ง ผมมาถึงตรงที่สองคนผัวเมียเยืนปรษากันอยู่ผัวเมียเห็นในทีค้าปิติยังถามว่าแม่น้ํานี่ลึกหรือหรือว่าตื่นจ้าเอาคนแล้วตอนนี้มาเจอความยุ่งอยู่แล้วเรื่องของเมียจะหายสิในทีค้าปิติเดาว่าว่าไอ้เจ้าผัวเมียคนนี้นี่คงจะกลัวน้ําไม่กล้าจะข้ามยังแต่ว่าแม่น้ํานี่มันลึกมาก สัตว์ร้ายก็ชมเอาแล้วก็อีตาคนละการเนกาเป็นคนขี้ขลาดอยู่แล้วไปบอกแบบนั้นในความสันสะท่านเมื่อเกิดขึ้นสำหรับพวเมียทั้งสองท่านยังถามว่าก็ท่านนะ่ะจะไปไหนล่ะจ๊ะนาที่ข้าพิธีก็บอกว่าฉันจะข้ามไปฝั่งโน้นไม่กันที่เขาพูดแบบนี้เขมองดูเมียเห็นเมียในคนละการสวย แล้เป็นคนสวดทรงดีลักษณะส,สมสรงสมกับที่เป็นหญิงงามแต่ถ้ว่าในคนละการเป็นคนเตีย่ยไอ้ความโลภในเมียเขาก็เกิดขึ้นนี่ฝ่ายพัญญาสามีคือผระเมตั์สองยังถามว่าท่านจะไปอย่างไรแล้วะก็ในเมื่อน,น้ํามันลึกกระแสน้ําก็ไหลยอย่างนี้สัตว์ก็มากฝั์ด,ดุก็เยอะจระเข้ก็มากท่านจะไปยังไง ในที่้าปิติก็บอกว่าฉันไปได้ก็เคยข้ามไปมาอยู่สมอเสม,มอไอสัตว์แถวนี้ะมันชินกับฉันคือฉันมีคาถาพิเศษสามารถจะป้องกันอันตรายที่เกิดจากสัตว์ร้ายได้ทั้งผัวทั้งเมียรู้สึกดีใจที่นี่พากระบาถ้าอย่างนั้นก็ท่านกรุณาพาเราต้งสองไปด้วยได้ไหม ในที่ข้าพิธีเห็นพอใจดีใจแล้วมาแผนกายของเราสําเร็จที่นี่กล่าวว่าเราจะพาท่านไปคราวเดียวสองคนน่ะไปไม่ได้ล็อกคอยไปในทีละคนก็นแล้วกันใครจะไปกับเราก่อนก็ได้เพราะว่าการไปนี่มันออุ้มกันไปนี่คือต้องประคองกันไปถ้าอยู่ไกลกันดีไม่ดีสัตว์ร้ายมันจะกัดท่านเข้า ในคนละการเนี่บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันนะคุณพาพัญญาของฉันข้ามไปก่อนแล้วคุณก็กลับมารับฉันที่หลังในทีระการก็รับคำจึงให้นางทีระกาตาจึงให้นางทีพระตาลาขี่คอดมลงทุนจัดนะไ้น้ํานี่มันลึกนี่เธอ ันไม่เก่งเช้นทรงตัวเก่งเธอเดินไปได้ไม่ได้เราต้องขี่คอเชนไฟเลยนางขี่คอแล้วก็พาลงไปในน้ําทําย่อตัวลงไปต่ำให้เห็นว่าน้านั้นลึกแสนลึกในโคละกันยืนมองดูก็คิดว่าแม่เจ้านี่ตัวมันยาวมันสูงขนาดนี้น้ำถึงคอใครก็ละอย่าเข้าจมูก คนสูงขนาดนั้นยังเหลือแต่แค่คอถ้าหากว่าเราเป็นคนเตีย้ยคนจะไม่มีโอกาสโผลได้แน่เลยในที่ข้าปิติพานาทีข้าตาลาไปถึงฝั่งแม่น้ำก็พูดเกี่ยวอย่างโน้นอ,อย่างนี้จนนาทีนัคะจนนาทีข้าตาลาเนะี่ยหมดรักในผัวเก่านี่ในการสัมผัสระหว่างต้าชายกับหญิงมว่าอย่างนี้มันก็ยุ่ง,ยงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าความจริงผัวเก่าเป็นคนเตี้ยนี่พัญญาเขาทรงสวยเห็นในนี่ตัวยาวก็เลยนึกรักเลยหมดรักผัวเก่าอัน,นก็มาหลงรักในทีค่าปิธีถึงก็ฝากเนื้อฝากตัวขอร่วมเป็นสามีปัญญากันต่อไปเอาแล้วสิไอความรักจะไม่เกิดเสมันเกิด,กดได้ไม่ยาวเมื่อนางสองข้ามาถึงฝั่งใ้นแล้วก็ชมเชยซึ่งกันกัน เอาสเสบียงที่เตรียมมาถีาเมียติดตัวไปมากินต่อหน้าในโคนอการในโคนอาการก็ยืนเชิงเง้อมองดูอยู่ฝั่งหนึ่งพอสองคนกินเสร็จก็พากระเดินทางต่อไปไม่ฟังเสียงที่ในโคนอาการแต่คนให้มารับดีแล้วนี่เพราะใช้ความขี่ขลาดโลูกหลานที่รักจำให้ดีนะคนที่เขามาพูดอะไรให้เราฟังนะ เขาบอกว่าอย่างน้นดีอย่างนี้ดีจงใช้ปัญญาใค้ควรพิจรารณาเสก่อนจะเชื่อใครง่ายแต่ว่าทั้งนี้หลวงปู่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เชื่อใครเชนเลยเสเลยตองหาเหตุหาผลว่ามวไม่ควรไม่ควรไอ้น้ำลึกน้ํเตื้นแค่นี้เนี่ยเรายังไม่จําเป็นจะต้องถามเขาอันดับแรกเราก็ค่อยเดินลงไปก่อนแต่แสน้ํามันแรงคอที่เราจะยันตัวได้ไหมถ้ามันลึกเกินไปแล้วก็ถอยหลังขึ้นมา นี่เพราะศัยการใช้ปัญญาพิจารณาในโคนละการจรึงได้ต้อเสียท่าเขาเสียเมียนี่มาก่าทั้งในคนละการเห็นสองคนควงแขนงกันเดินไปก็เกิดโกรธจัดเห็นเขาพาเมียหนีไปนี่จึงได้ตัดสินใจเอาตายเป็นตายแล้ววะเมียคนมันหาได้ยากไอเราเป็นคนตุยเนี่ยหาเมียยากร่างมันไม่สวยไม่สงา่าพาเผยไม่เขา ตัดชินใจว่าตายเป็นตายโดดลงไปในน้ําตั้งใจว่าตายก็ยอมให้ยอมตายเพราะเมียนะก็ต้องคิดความจริงเป็นของหายากแต่ก็ไม่แน่นักสําหรับคนที่มีความฉลาดในการพูดก็คงหาไม่ยากเหมือนกันคนโดดลงไปยังรู้น้ําตื้นคิดเตมงในว่าเสียรูปคนเสียแล้วหนีไหมละ่ะ การไม่พิสูจน์เสียก่อนไม่ใช่ปัญญาใครคน้ก่อนไม่ทดลองก่อนอยู่ๆก็มาเชื่อเขาเฉยๆนี่ไม่ดีระวังสมัยนี้มีคนคอยยุให้รำทำให้รู้อยู่สเสมอเสมอเมื่อฟังแล้วก็อย่าเพา้าไปเชื่อเขาฉะนั้นรีบลุยน้ำไปถึงถึงฝั่งคิดว่าตายจริงนี่น้ำม่แค่แค่คอเท่านั้นนี่แค่ตัวเตี้ยนะ แทนท่านไอที่ข้าปิติเราอาจจะแค่เอวเนึงเมื่อขึ้นจะฝังได้ก็วิ่งไปจนทันคนทั้งสองคว้าข้อมือนายที่ข่าปิติถามว่าไออันดาพันนี่มึงพามเมียกูไปไหนนายที่ข่าปิติก็เอากล่าวว่าไอ้ทอยนี่เมียมึงมาอะไรวะไอ้คนแคระไอ้คนกิโต พูดแล้วก็ผลักในคนละการกระเด็นไปแล้วก็ทําท่าจะเดินต่อปัปในคนละการหันมาจับข้อมือข้านานทีค้าตลาเมียตัวเองก็ถามว่านี่เองจะไปไหนข้าทํางานมาเจ็ดปีจึงได้เองมาเป็นเมียเองไหมความกว่าเขาจะได้เมียเนี่ยเขาต้องรับจ้างทํางานมาถึงเจ็ดปีจึงจะได้เงินไปแต่งเมีย การโตเถียงของคนัองสามได้เป็นไม่อย่างเผ็ดร้อนแล้วก็ยืดยื้อแย่งยื้อกันไปแย่งกันมามึงก็ดึงกูก็ดึงตอนนี้มันก็อยู่ที่คนกลางไอ้คนกลางเนี่ยไปรักในที่ฆ่าปิติซะแล้วนี่ก็เลยช่วยดึงซะอีกเจ้าทั้งดึงกันไปดึงกันมามาใก,กา็ไลรงอันวิจิตสนักงานของท่านมโหสถเหม็นฑิตลูกห,หลานที่รัก การตัดสินจะต้องเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ลองนึกสิลองคล่าคนดูทีนะว่าคนไหนเนี่ยถ้าเราพบประเภทนี้เข้าถ้าเกิดยื้อแย้งสามีพัญญาเ็ือจะแย่งเมียกันขึ้นมาแบบนี้ <c oughs> เราจะรู้ได้ยังไงทั้งทั้งที่ผู้หญิงเก็ไปรักเขาเสียแล้วจะตัดสินแบบไหนจีงจะถูกต้องว่าใครเป็นสามีพัญญานึกออกมาจ้ะ ถ้านึกไม่ออกหรือนึกออกก็ลองทิ้งไว้ก่อนลองฟังต่อไปว่ามโมโหโถเจทำยังไงท่านมโมโหโซเจด้เรียกคนทั้งสามเข้ามาเมื่อไต่ถามในความแล้วว่าต่างคนต่างแย่งเมียกันตอนนี้ก็เลยไม่แน่ใจไม่แน่ใจหรือว่าท่านอาจจะแน่ใจแต่ถพว่าเพื่อให้ความมั่นใจว่าการตัดสินไม่ผิดเกิดขึ้น เพียให้แยกกันไปอยู่คนละแห่งเรียกก็เรียกมาถามทีละคนเปรียกในทีฆาปิติมาถามก่อนว่าท่านเชื่ออะไรในที้าปิติก็บอกว่าข้าพเจ้าเชื่อว่าที้าปิติพระมรสดยังถามว่าเมียท่านเชื่ออะไรตอนนี้ยุ่งแรงถ้ามาเอิญเขารู้ชื่อเมียม,มาก่อนจะว่ายัางไในาทีฆาปิติจะอึดอัก กขาไม่ทันในถามชื่อผู้หญิงที่ตนพามาจึงบอกชื่อไปอย่างอื่นมออิโลโทเลไปความจริงการสอบสวนนี่ไม่ยาก <c oughs> ถ้ารู้จักชื่อก็อาจจะถามท่าน,นอื่นต่อไปได้ท่านมาโหสถถามต่อไปว่ามารดาวนดาของท่านน,นชื่ออะไรนาดีคาบิติก็บอกชื่อวิดามารดาของตนโทุกพ่อแม่ของตน ท่านมโหสถตินถามชื่อบิดามารดาของหญิงที่ตนอ้างว่าเป็นเมียตอนนี้นะล,ลูกหลานที่รักจำให้ดีนะในทีฆาปิติก็บอกชื่อไม่ถูกบอกเป็นชื่อใดชื่อหนึ่งก็ได้เขาบอกท่านมโหสถจึงให้กำหนดใครทุกคนที่นางี่นันจำถ้อยคำไว้แล้วก็ให้นินในทีฆาปิติออกไปเสียเรียกในโคลการมาถาม ถามเช่นเดียวเปนก่อนในโนรงการตอบถูกตามความเป็นจริงเพราะว่าเขาต้องรู้ถึงเป็นโลกของใครดีไม่ดีก็อาจจะรู้ว่าเมียเขาชอบกินอะไรเป็นคนที่มโหโทโ,โสแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสเก่งท่านมโหสถยังเรียกนางทีฆ่าตาลาขมาถามว่าเธอท่านชื่ออะไรนทีฆ่าตานางทีฆ่าตาลาก,ก็ตอบว่าดิฉันเชื่อทีฆ่าตาลาเจ้าค่ะ านมโหสถถามว่าสามีของท่านชื่ออะไรนางทิ้ฆ่าตาราก็ไม่ทันรู้จักชื่อกันจะได้ผลวสักทีได้ผลใหม่ลืมถามชื่อไอความรักมันเกิดขึ้นหมว่าก็เดี๋ยวเดียวเท่านั้นถามไม่ทันก็บอกชื่อผิดไม่ตรงกับในไม่ไม่ได้บอกว่าเปียที่ฆาปิติท่านมโหสถถามว่ามารดาบิดาของท่านชื่ออะไร นางที่ฆาตราลาก็บอกชื่อมันดาบิดาของตนท่านมโมโหสถจึงได้ถามว่าบิดามันด,ดาของสามีของท่านชื่ออะไรนางที่ฆาตาลาไม่รู้ว่าในตัวยาวนั้นพ่อแม่ชื่ออะไรก็บอกไม่ถูกบอกไปชื่อหนึ่งท่านมโมโหสถบัณฑิตจึงได้ซักถามทั้งทุกคนแล้วจึงได้เรียกนายที่ฆาบิติกับในคนรายการมาพร้อมกันแล้วก็ถามขึ้นต่อหน้ามหาชนว่า ถ้อยคำข้งนางทีฆาตาลาเนี่ยสมคำข้งนายทีฆาปิติหรือว่าสมกับคำข้งนายโคลการคำว่าสมก็หมายตรงกับคำของใครมหาชนก็ตรัว่ามันตรงกับคำข้านายโคลการธ้มหโหสถเนีด้ตัดสินว่าในโคลการเป็นสาม,มีข้งนางทีฆาตาลาส่วนใน,นทีฆาปิตินั้นเป็นอันพาน ท่านตัดสินแล้วจึงให้หันมาถามในทีคาปิติว่าคําตัดสินของเราเนี่ยมันถกกูกหรือไม่ถกูกในทีคาปิติก็รับสารภาพแล้วก็นํานางที่คาตราไปมอบเพื่อแต่กายในคนละการในคนละการก็ได้เมียกลับคืนแม่แต่ความจริงถ้าเป็นน้องปู่แล้วไม่ยอมรับเป็นคนแบบนี้ดีไม่ดีเกอีกไม่กี่วันจะวิ่งตามใน ที่คาบไปตีไปมันก็จะยุ่งเอาตามเรื่องของเขาเพราะว่าถ้อยคําตัดสินของเขาสดเป็นที่ถูกใจแล้เปันที่ถูกจะมันเป็นการถูกต้องบรรดาบัณฑิตทั้งหลายเหล่านั้นแล้คนทั้งหลายเล่านั้นก็พารันสรรเสริญว่าเป็นคนฉลาดหาใครที่มีได้สําหรับในโคลแรก,การก็พาพัญญากลับไป สัมบันดอาอมตาะาทั้งหลายที่คอยจ้องดูเหตุก,การณ์อยู่เห็นปัญญาธรรมหรสถดีอย่างนี้เจึงส่งข่าวไปให้พระเจ้าวิเทหราชทรงทราบเมื่อควรจะรับมาหรือยังเจ้าเท่าสารพัดพิษสี่คนนีเสนกเป็นต้นได้กล่าวถูมว่าคนที่เชื่อว่าจะเป็นนักปรา์การใช้ปัญญาเพียงเท่านี้ ยังไม่สมควรจะเพิ่งรับเข้ามายังหาเชื่อว่าเป็นนักปราดที่แท้จริงไหมดูดูคนที่อิฉาดุสยาเขาน่ะเป็นแบบนี้นะนุ่มปูจะเล่าเรื่องไปเสือเรื่องหนึ่งกขน,น่าเขาเวลาจะไม่พอเอาลองรีบรีบนะตอนนี้ก็มาไม่ได้ใช้เรื่องของรถมีบุรุษคนหนึ่งนํารถออกจากบ้านเพื่อจะไปกิจธุตรภายนอก ข้าวสก,กะปราปราถนาย้ายเป็นให้ปัญญาอนุภาพขงมโหสถบัณฑิตกระจยายกระจรทั่วไปทั้งทิศทุกทิศย,ยังแปลงเพศเป็นมนุษย์มาจับท้ายรถตำรวจเอาไว้ข้าวสก,กะนี่หมายพวกพระอินนะตรวนั้นก็ถามว่าท่านมาจับรถของเรา,วาไว้ทําไมท่านพระอินก็แปลงก็ตอบว่าเพื่อให้เพื่อไปเป็นเพื่อนของท่านรดคนนั้นพวกวันดีแล้ว ถ้ากนั้นท่านจึงขึ้นมาบนรถนี้ก็แล้วกันแล้วก็เฝ้ารถไว้ให้เราด้วยเราจะไปถ่ายอุจจาระพูดแล้วก็ลงจากรถไปถ่ายอุจจาระเท้าสกะขึ้นมแล้วก็ขับหนีไปไอรถสมัยนั้นมันเป็นรถมา้ารู้ว่ารถุดเจ้าของรถเมื่อถ่ายเส็จแรกออกมาเห็นเท้าสักะแปลงพารถหนีไปจึงได้รีบออกจากติดตามตะโกนให้หยุด แม้เราถามว่าแกจะเอารถของฉันไปไหนพระอินทร์ก็แปลงก็ตอบว่ารถคันนี้มันเป็นรถของฉันไม่ใช่รถของแกเทียงกันไปเทียงกันมาจนต้องถึงที่มโหสถบัณฑิตกําลังเล่นอยู่ท่านมโหสถบัณฑิตเรียกคนนั่งสองเข้ามาแต่พอเห็นหน้าก็รู้ว่าคนนี้เป็นพระอินทร์แน่แล้วเพราะลักษณะท่าทางกล้าหาญองอาจตาไม่กระพริบอย่าลืมนะยักษ์ก็ดีเทวดาคนดีดานนดตาไม่กระพริบ ทำแหนรถแต่ว่าเทวดาตาไม่กระพิบตทวดา,าสดใสใเป็นระกายน่ารักถ้ายักก็ตาแดงอีกคนหนึ่งนั้นต้องเป็นเจ้าของรถแต่เพื่อการวินิจฉัยให้ชัดแจ้งแก่บรรดามาหาชนอ๋อสดจริงถามเหตุที่ไหว้กันก็เพื่อทราบแล้วยังถามต่อไปว่าท่านทั้งสองนะ่ะจะยอมฟังถ้อยคำการตัดสินของเราหรือไม่ เมื่อได้รับคำตอบจากคนั้งสองว่ายอมท่านตัดสินถูกต้องเรายอมรับเพระสุโธยังบอกว่าเราจะให้คนขับรถไปท่านน้งสองจับท้ายรถผู้พิธีเป็นเจ้าของรถจะไม่ยอมปล่อยถ้าผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของรถก็จะจับปล่อยพูดแล้วชายคนหนึ่งขึ้นไปขับรถรถเห็นมานะท่านสองจับท้ายรถวิ่งตามไป ุรดูเจอของรถวิ่งไปได้หน่อยหนึ่งก็รู้สึกเหนื่อยไม่ไหวปล่อยยดรถยืนหอบแพกแฮก,แกไฟพระอินทร์แปลงนี่ท่านเป็นเทวดาก็ไปกับรถไม่ยอมปล่อยทํเมาหาสดบัณฑิตเนี่้สั่งให้รถกลับเมื่อรถกลับมาถึงจึงแจ้งให้มหาชนทราบว่าธนาหลายบุรุษคนนี้วิ่งไปกับรถได้หน่อยหนึ่งก็เหนื่อยปล่อยรถอีกคนหนึ่งวิ่งไป กลับรถกลับมากับรถไม่มีเหนื่อยไม่หอบเหนื่อยก็ไม่ออกทั้งไม่มีความสะทกสะท้านตาก็ไม่กระพริบนั่นคือท้าวสกกดทวีราชได้จกพระอินทร์ตอนนี้นลวงปู่ต้องพูดเร็วหน่อยนะเพราะเวลาเหลือน้อยจะไม่ทันถ้ามโหสถบัณฑิตจิงนหันมาถามท้าวสกัดคือพระอินทร์แปลงว่าท่านท้าวสกัดราชขอโทษท่านเป็นพระอินทร์ใช่ไหม ถพระอินทร์ก็แปงก็ตอบว่าใช่ถ้มามโหสถถามว่าพระองค์เสด็จมาเพื่ออะไรพระอินก็ตอบว่าเพื่อประรากาศปัญญาของท่านพอพูดจบก็กลับเป็นพระอินทร์ตามเดิมเพอไปบรอากาศจัดชมเชยมโหสถบัณฑิตในถ้ำกลางมหาชนไปอันมากตอนนี้ก็พูดถึงอมาตทักหน่อยอมาตเมื่อเฝ้าคอยดูมโหสถอยู่ข้าเห็นความเฉลียวฉลาดก็มโหสถ ที่พิจรารณาวิใช้ความไม่ถูกต้องได้ยุติธรรมก็เฝ้าไว้เฝ้าพระเจ้าวิเทหาราชไม่ส่งคนไปแล้วกราบทูลความเป็นมาความสามารถของโมทศว่าแม้แต่พระอินท์ก็ยังยกย่องสรรเสริญให้ทรงทราบก็กราบทูลว่าเหตุใดจึงมีรับให้มาเฝ้าพระเจ้าค่ะพระเจ้าวิเทหาราชก็จัถามเสนากบันฑิตเจ้าเท่าสารพัดคิดว่าท่านเห็นอย่างไร ควรใ้มโหสถมาเฝ้าได้หรือยังเจ้าเท่าสารพัดพิจิท่านมีเสียนกเป็นตน้นเป็นผู้มีจิตสยาที่ได้กราบทูลกราบทูลว่าบุคคลที่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตได้เหตุเพียงเท่านี้ขอทรงรอดูไปก่อนเถิดไปเจ้าข่เนี่ไม่ยอมไปแล้วเป็นอันว่าะโหสถก็ยังไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระราชาแต่ว่าถ้าหลวงปู่จะ พูดเล่าให้ฟังต่อไปถึงปัญหาข้างหน้าอีกเวลามันเหลือสองนาทีกว่าๆนี่ลูกรักฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานทั้งหลายการฟังเรื่องราวขาาองมโหสถอาจจะมีบางคนเข้ามาบอกลูกบอกหลานว่านี่มันเรื่องแต่งเล่นเรื่องทร้สูตรนี่เชื่อไม่ได้เป็นนิทานใครเขียนขึ้นมามนอะไรก็ไมทราบ อย่างนี้มันเกินวิสัยของคนมนุษย์ธรรมดานั้นจะรู้ได้อย่างไงว่าคนนั้นเป็นใอินดันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กตัวเล็กๆเพียงแค่อายุเจ็ดปีจะเก่งกล้าบแบบเก่งกล้าบแบบนี้มันเชื่อไม่ได้ข้อน,นี้ขอลูกหลานทั้งหลายจงอย่าท้อใจขึ้นชื่อว่าปัญญาไม่จะหมายความว่าจะมีกับคนผู้ใหญ่กว่าหรือว่า,าแก่กว่าเสมอไปเราจะเห็นได้ว่าบางคนศึกษามาด,ดี เรียนแล้วดีแต่ว่าดีแต่สัญญาคือความจําจําแต่คําเขาว่าจําแต่คำเขาพูดไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาความให้ท่องแท้ในเรื่องความเป็นจริงก็ทมไปมีบุคคลบางไรายไม่เคยรู้หนงังสือเลยแต่ก็มีความเฉลียลาดมีความสามารถกว่าคนที่เรียนหนังสือมาก็มีขึ้นชื่อว่าปัญญานี้มันไม่ใช่วัตถุ ในการศึกษาความรู้มันั้นมันเป็นทัญญาคืออ้างตำราเป็นสำคัญตำราในใครเขาเขียนไว้เมื่อไรก็ไม่ทราบมันจะตรงกับความจริงหรือไม่อันนี้ไม่แน่นอนนักมีคนอยู่คนหนึ่งทำงานบริษัทแห่งหนึ่งสมัยโน้นเงินเดือนเองินข้าวือเงินมันสูงแต่ไม่ได้มีความรู้อะไรอ่านออกเขียนได้รับตำแหน่งหน้าที่มาตั้งแต่พานโรง นั่นก็มีความชมนานาญใครก็ทําอะไรพันโรงนี้ก็ต้องทําทุกอย่างช่วยเขาทั้งหมดเพราะสายช่วยเขามาทีละเล็กแต่น้อยไอ้ความจําของแกมัน,ด,น,นดีเป็นคนช่างคิดเป็นคนช่างจําในที่สุดบริษัทแห่งนั้นเวลานั้นมีเงินเดือนสูงสดสี่พันบาทคนนี้ได้กลายเป็นผู้ช่วยผู้จัดการเมื่อตราเงินเดือนสี่พันบาทไอความจริง ความรู้เดิมพื้นฐานเดิมไม่มีอะไรแต่อาศัยที่เป็นคนยันหลาดช่างจําแล้วก็ช่างคิดนี่ความคําว่าบัณฑิตก็คือเป็นคนรู้จักคิดรู้จักใช้ปัญญานี่โรหลานที่รักการฟังเรื่องราวเขามาหอสดบัณฑิตแล้วก็คิดตามไปด้วยว่าเหตุการณ์ทั้งหลายแล้วนี้ท้ามเกิดขึ้นกับเราบ้างเราจะทํำยังไงทําไมตัดสินใจถูกข้อนี้เป็นเครื่องที่ท่านทุกหลานต้องวินิจฉัยสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเชแล้วนี่จ้ะ ก็ขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีกระลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี